รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับคุณผู้ฟังอย่าลืมนะครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่2ก็คือผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสำหรับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับในวันพฤหัสบดีที่15กันยายนวันพรุ่งนี้ครับเป็นตอนที่2ตอนเวลบีนวัตกรรมอวกาศสู่ snack เพื่อสุขภาพตอนที่2นะครับผมคุยกับคุณโจครับคุณณัฐวุฒิเผ่าปรีชากรรมการผู้จัดการของโจลี่แฟมิลี่จำกัดนะครับมาคุยถึงวิธีสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเวลบีและความสำคัญของแบรนด์สินค้ารวมทั้งแนวโน้มตลาดธุรกิจเพื่อสุขภาพด้วยติดตามให้ได้ครับทางช่อง Cat Channel ของกสท.โทรคมนาคมดาวเทียม C band จานดำ PSI ช่อง 190 หรือชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยครับส่วนทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร Plus 35/16 กองนี้อายุประมาณ 6 เดือน ประมาณการผลตอบแทน 1.5% ต่อปี 1.5% ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทนะครับกองนี้ครับจะเสนอขายจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้สนใจกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร Plus 35/16 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 026746488 026746488 แล้วกด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับคุณผู้ฟังครับซัสโก้ดำเนินธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมากว่า 37 ปี ปัจจุบันมีสถานีบริการทั่วประเทศ 200 กว่าแห่ง ให้บริการทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซ NGV และก๊าซ LPG และถ้าเติมน้ำมันที่ปั๊มซัสโก้ครบ 600 บาท แถมฟรี น้ำดื่มขนาด 1.5 ลิตร ทุกสาขาที่ร่วมรายการซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับปตท.สผ.จัดงาน KM Week 2016 ต่อยอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมของอุตสาหกรรมปิโตรเลียมนะครับดร.พิเชษฐ์ ดุลงเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์คุณสมพรว่องวุฒิพรชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.
และคุณกิติศักดิ์นวลจันฉายรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานเทคโนโลยีและพัฒนาความยั่งยืนในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานร่วมเปิดงาน KM Week 2016 ซึ่งปตท.สผ.จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมในกลุ่มปตท.หน่วยงานภาครัฐและสถาบันการศึกษารวมทั้งสนับสนุนให้เกิดการบูรณาการองค์ความรู้ใหม่ๆต่อยอดให้เกิดเป็นนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมปิโตรเลียมในอนาคตด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามดูนะครับอีกหนึ่งกรณีศึกษาของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ผมหมายถึงบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเรียนเชิญประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบริษัทปตท.จำกัดมหาชนคุณวิรัตน์ เอื้อนฤมิตให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณวิรัตน์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ยินดีเสมอเลยครับครับผม
ขอย้อนกลับไปดูผลประกอบการไตรมาส 2/59 แล้วก็ผลประกอบการโดยรวมครึ่งแรกปีนี้ของปตท.จำกัดมหาชนซะก่อนครับคุณวิรัตน์ครับ
ครับ ครับ ครับก็ไตรมาส2เนี่ยนะฮะเรามีกำไรประมาณ 24,800 ล้าน ซึ่งจริงๆแล้วก็ดีขึ้นจากไตรมาส1ประมาณ 5% ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะราคาน้ำมันขยับขึ้นด้วยนะฮะไตรมาส2เนี่ยราคาน้ำมันปรับขึ้นจาก 30 เหรียญต่อบาร์เรลในไตรมาส1เนี่ยมันอยู่ที่ 43 เหรียญส่วนหนึ่งก็จะทำให้เรามี stock gain แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าทุกธุรกิจของปตท.เนี่ยดีขึ้นทั้งหมด
ครับ
ก็เป็นส่วนที่ทำให้ผมว่าผลประกอบการครึ่งปีเนี่ยเราก็เลยดีขึ้นปีนี้เนี่ยครึ่งปีเราอยู่ที่ 48,500 ล้านนะฮะหรือว่าดีขึ้นประมาณ
ครับ
5% เทียบกับครึ่งปีที่แล้ว
นะครับและเห็นบอกว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ผลประกอบการครึ่งแรกของปตท.จำกัดมหาชนเนี่ย
ครับ
สวยนะครับ
ครับ
ก็คือกำไรสุทธิ
ถูกต้อง
48,548 ล้านบาท
ใช่ครับ
ปรับเพิ่มขึ้นเกือบๆ 5%
เกือบ 5% ใช่ครับ
จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ
ถูกต้องฮะ
สาเหตุหลักหนึ่งก็คือราคาขายผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีที่ปรับเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ ครับ
ตรงนี้พอขยายซะหน่อยได้ไหมครับ
ก็ปิโตรเคมีจริงๆมันจะแยกเป็น2สายฮะสายที่1คือ aromatic
ครับ
นะฮะซึ่ง aromatic เนี่ยมันจะเกี่ยวพันต่อเนื่องมาจากโรงกลั่นเลย aromatic เนี่ยปีที่แล้วค่อนข้างดี
ครับ
นะฮะผลิตภัณฑ์จาก aromatic หลักๆก็คือที่เรียกว่าพาราไซลีนนะฮะ ซึ่งเขาเอาไปผลิตไอ้พวกขวดน้ำพลาสติกที่เราใช้อยู่
ครับ
นะฮะแล้วก็พวกเสื้อผ้านะฮะอันนี้ฝั่ง aromatic อันนี้จะค่อนข้างจะยังดีอยู่มากนะฮะในขณะที่อีกสายหนึ่งเนี่ยมันเขาเรียกว่า olefin
โอเลฟิน
ฮะ olefin ก็คือพวกเอทิลีนนะโพลีเอทิลีน
ครับ
นะฮะโพลีโพรพิลีนไอ้พวกนี้เป็นพลาสติกที่เอาไปใช้ทางด้านอุตสาหกรรมเป็นหลักนะฮะพวกนี้ olefin ที่ยังถือว่าไม่ดีมากแต่รวมๆเนี่ยยังถือว่าดีค่อนข้างมากนะฮะ
ครับ
ปิโตรเคมีกับการกลั่นนี่ก็ยังไปได้ดีพอสมควรแต่อย่างที่ผมเรียนก็คือปีนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะฮะมันจะประกอบด้วยปตท.ที่บอกว่าเป็นบริษัทแม่เนี่ยจะประกอบลูกหลายๆลูก
มีทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ถูกต้องตัวกลางน้ำก็คือปตท.เป็นหลักเนี่ยดีขึ้นประมาณ 60% ในขณะที่ต้นน้ำเนี่ยสผ.ลดลงต่อเนื่องอีกประมาณ 17% ปิโตรเคมีการกลั่นถ้าเทียบครึ่งปีต่อครึ่งปีนะฮะปีนี้ลดลงประมาณ
ครับ ครับ
20%
ครับ
นะฮะจะเห็นว่า ปตท.เนี่ยถ้าดูกำไรเลยเนี่ยนะฮะเราจะค่อนข้างจะสม่ำเสมอแต่ถ้าดูแยกเป็นแต่ละส่วนแต่ละส่วนจะเห็นว่า
อา อืม
บางอันจะดีขึ้นบางอันจะลดลง
นะครับเพราะถ้าดูจากล่าสุดเนี่ยที่สวยหน่อยก็จะเป็นกลางน้ำ
ใช่ครับ
ดีกว่าถ้าเทียบกับต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ
ถูกต้องฮะ
เพราะฉะนั้นดูปตท.ต้องดูให้ครบนะเพราะเขามีลูกทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำด้วยนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องฮะถูกต้อง
ทีนี้ขอขยับไปดูเรื่องของแผนในการเดินหน้าต่อในช่วงที่เหลือนะครับ
ครับ ครับครับ
ถ้าคุยกับบริษัทปกติผมคงถามได้ว่าอ้าวครึ่งหลังของปีจะทำอะไรต่อครับ
ครับ
แต่ว่าเวลามาคุยกับปตท.นี่ลำบากใจ <laughs> ที่ลำบากใจเพราะว่าปตท.เนี่ยวางแผนกันทีนึง5ปี10ปี
<laughs> ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะคงต้องถามว่าแผนจากนี้ไปในการที่จะทั้งเดินหน้าลงทุนทั้งแผนที่จะลดการลงทุนเนี่ยจะเพิ่มอะไรจะไปลดตรงไหนยังไงบ้างช่วยฉายภาพหน่อยครับคุณวิรัตครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าจริงฮะ
<laughs>
การลงทุนปตท.เนี่ยใช้เวลา
ครับ อืม
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วการลงทุนใหญ่ๆเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยผมคิดว่าใช้เวลาเฉพาะลงทุนก่อสร้าง
อืม
นะฮะกว่าจะเริ่มดำเนินการเนี่ยใช้เวลาประมาณ5ปี
อื้อฮือ
นั่นคือสาเหตุที่ทำไมเวลาที่เราวางแผนเนี่ยอย่างน้อย5ปี
ครับ
นะฮะแต่ปกติจะ10ปี
อา
หรือ10ปีขึ้นไป
ครับ
นะฮะก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะนโยบายโดยรวมเนี่ยเรายังเดินหน้าขยายการลงทุน
ครับ
อย่างต่อเนื่อง
อืม
ในทุกส่วนนะฮะต้นน้ำอาจจะบอกว่าตอนนี้เหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ว่ายังไงก็ต้องลงทุนไปข้างหน้าและจริงๆแล้วช่วงที่เหนื่อยคือราคาน้ำมันต่ำเนี่ยเป็นโอกาสในการที่เขาต้องเพิ่มการลงทุน
ครับ อืม อา อืม
เพราะว่าสมมติเวลาเขาจะไปซื้อแหล่งน้ำมันเนี่ยนะฮะตอนนี้
ก็จะซื้อได้ถูก <chuckles>
ถูกลงถูกต้องฮะและในขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆแล้วฐานะการเงินเนี่ยของสผ.เองหรือกลุ่มปตท.เนี่ยทุกคนแข็งแกร่งมาก
ครับ
นะฮะตอนนี้เรามีเงินสดนะฮะหรือว่าการลงทุนระยะสั้นอยู่ในมือเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าล้าน
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่จะทำให้เรามีเงินไปซื้อกิจการไปซื้อสินทรัพย์นะฮะ
ครับ
เพื่อที่จะทำธุรกิจต่อไปข้างหน้านะฮะก็เลยบอกว่าในภาพรวมเราเดินไปข้างหน้าทีนี้ต้องเรียนว่าการลงทุนถ้าจะดูเฉพาะปตท.กับลูกที่ปตท.ถือ
อืม
100% ปีนี้เนี่ยเราลดการลงทุนลงนิดหนึ่งจาก 50,000 ล้าน
อืม อืม
นะฮะมาอยู่ที่ประมาณ 43,300 ล้าน
อันนี้ถ้ามองเฉพาะปีนี้
อันนี้ถ้ามองเฉพาะปีนี้
ครับ
เราลดลงประมาณ 7,000 ล้าน
ครับ
แต่ว่าถ้ามองไป5ปีนะฮะ
อืม
5ปีเรายังคงจำนวนเงินในการลงทุน
ครับ
อยู่ที่ประมาณ 290,000 ล้านเกือบ 300,000 ล้านนะฮะ
อืม ครับ
ตัวเลขกลมๆก็คือ 300,000 ล้านอันนี้เฉพาะปตท.และบริษัทลูกที่ปตท.ถือ 100% นี่ยังไม่รวมต้นน้ำปลายน้ำที่ผมพูดถึง
อืม ครับ
ถ้ารวมเนี่ยตัวเลขจะประมาณ3เท่า
อื้อฮือ
ของตัวเลขที่เราพูดถึง
ครับ
นะฮะหรือว่าถ้ามอง5ปีทั้งกลุ่มเนี่ยนะฮะจะใช้เงินลงทุนประมาณล้านล้าน
อืม ครับ
ทีนี้เรียนขยายความนิดหนึ่งว่าปีนี้เราลดการลงทุนลงจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่ลดหลักๆเนี่ย
ครับ อืม
เป็นเพราะเราเลื่อนไปข้างหน้า
อืม
มันจะประกอบด้วย3ส่วนนะฮะอันที่1คือลด
อืม
อันที่2คือละ
ครับ
และอันที่3คือเลื่อน
ลดละเลื่อน
ถูกต้องฮะที่ลดก็คืออย่างนี้ฮะเราลงทุนโครงการเท่าเดิมเลย
อืม
แต่ใช้เงินลงทุนลดลง
ครับ
นะฮะเพราะว่าต้นทุนในการก่อสร้างหรือลงทุนลดลง
อื
นะฮะเพราะว่าเหล็กก็ลดราคาลงอะไรต่ออะไรลดลงเนี่ยทำให้โครงการที่เราเดินเนี่ยลดลงประมาณ500ล้าน
ครับ อืม
นะฮะอีกส่วนหนึ่งคือละก็แปลว่ามีโครงการบางโครงการ
อืม
ที่มีผลตอบแทนแย่ลง
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเราก็เลยละเลยก็คือไม่ทำละนะฮะอันนี้จะอยู่ประมาณสัก
อืม
2,000 กว่าล้านนะฮะประมาณ 2,800 ล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้คือที่เราละเลย
อืม
นะฮะส่วนที่เลื่อนก็คือขยายไปปีหน้า
อ่า
ยกไปปีหน้า
เลื่อนไปก่อน
เลื่อนไปก่อนประมาณสัก
อืม
3,000 กว่าล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจริงๆละก็คือว่าไม่ทำแล้วเนี่ยมีไม่เยอะหรอกฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเลื่อนไปข้างหน้า
อ่า
หรือว่าด้วย saving ที่เราเกิดขึ้นทำให้เงินลงทุนลดลง
ครับนะครับ
แต่ถ้าดูภาพรวม5ปีอย่างที่ผมเรียนนะฮะก็ประมาณ
ครับ
300,000 ล้านอยู่ดี
อา
ครับผม
ครับจริงไหมครับว่าในการจะพิจารณาลงทุนไม่ว่าจะเป็นลดละหรือเลื่อนเนี่ยก็ต้องไปอิงกับราคาน้ำมันในตลาดโลกจะเป็นตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งที่นำมาพิจารณาด้วยหรือเปล่าครับ
ผมเรียนว่าอย่างนี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยแนวโน้มราคาน้ำมันในอนาคต
อืม
เราเชื่อว่ายังต้องขึ้น
ครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงประมาณปี2ปีเนี่ยอาจจะขึ้นช้านะฮะแต่หลังจาก2ปี3ปีไปแล้วเนี่ยจะเริ่มขึ้นเร็ว
ครับ อา ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้ามองแนวโน้มราคาน้ำมันไกลออกไปหน่อยเนี่ย
อืม
จะเห็นว่าเราเชื่อว่ายังอยู่ระดับที่เหมาะสมที่ดีจะประมาณสัก
ครับ
50-70 เป็นอย่างน้อยนะฮะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าธุรกิจเรายังมีอนาคตที่ดีนะฮะนั่นคือสาเหตุที่ทำไมแผนการลงทุนต้องเรียนว่าเราไม่ได้ปรับลดนะฮะ
ครับ
จะปรับเพิ่มด้วยซ้ำไป
ดังนั้นนะครับถ้าดูตัวเลขอย่างเป็นทางการเนี่ยกลุ่มปตท.เนี่ยยังคงมีแผนลงทุน5ปีคือตั้งแต่ปี
ครับ ครับ
2559 ถึง 2563 เนี่ย
ถูกต้อง
ถ้าเป็นตัวปตท.แม่กับบริษัทลูกเล็กๆเนี่ยวงเงินลงทุนประมาณ
ครับ
300,000 ล้าน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ารวมปตท.ทั้งกลุ่มแล้วเนี่ยทั้งต้นน้ำปลายน้ำด้วยวงเงินลงทุนเนี่ยจะทะลุไปเป็นล้านล้านบาทนะครับ
ถูกต้องครับ
ตอนแถลงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.จำกัดมหาชนคุณเทวินวงศ์วานิชนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เห็นพูดถึงเรื่องโครงการ Make It Happen
ครับ
มีการพูดถึง Do Now
ครับ
Design Now
ครับ
แล้วก็ Shape Now ด้วย
ครับ
<laughs> คุณวิรัตพอขยายให้ฟังซะหน่อยได้ไหมครับ
ครับได้ครับก็อย่างนี้ฮะคือจริงๆแล้วต้องเรียนว่าราคาน้ำมันผันผวนมากนะฮะก็คือสาเหตุที่ทำไมเวลาวางแผนเนี่ยมันต้องวางแผนอย่างมีความยืดหยุ่นพอสมควร
อืม
นะฮะแล้วก็วางแผนระยะสั้นกลางและยาวนั่นคือสาเหตุที่เราเรียกระยะสั้นมาดู
อืม
now
อืม
ก็คือต้องทำเลยนะฮะเป็นสิ่งที่ยังไงยังไงก็ต้องทำแล้วต้องรีบทำด้วยนะฮะส่วนที่2คือ design now ก็คือว่าเราต้องวางการลงทุนในธุรกิจที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเลยก็ต้องทำเลยเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าผลจะออกมาในระยะกลางนะฮะส่วนที่เป็น Shape Now อีกอันนึงคือ Shape Now นะฮะ
ครับ
คือการแสวงหาธุรกิจใหม่ๆ
อืม
เพื่อที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจของปตท.
ครับ
Do now อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าต้องทำเลย
ครับ
นะฮะและสิ่งที่ต้องเน้นย้ำคือเรื่องของการเพิ่มประสิทธิผลของการทำเพิ่ม productivity
ครับ
ทำยังไงเราจะใช้เม็ดเงินทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยเท่าเดิมให้ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น
อืม ครับ
นะฮะด้วยการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น หรือปรับโครงสร้างธุรกิจให้มีความคล่องตัวมากขึ้น ส่วนที่ 2 คือ Design Now ก็คือลงทุนต่อเนื่องในธุรกิจที่เราดำเนินอยู่ธีมเนี่ยของกลุ่มปตทก็คือเราบอกว่าเราต้องการที่จะเป็น last man standing
อืม
นะฮะก็คือว่า
<chuckles>
ธุรกิจที่เราทำเนี่ยยังไงยังไงเราต้องยืนอยู่ได้ ใครจะล้มหายตายจาก ก็ให้เขาล้มหายตายจากไป
เราจะคือคนสุดท้ายที่ยังคงยืนอยู่ <chuckles> The last man standing
ถูกต้อง ถูกต้องซึ่งก็แปลว่า เราต้องลงทุนเพิ่มเติมนะฮะในโครงสร้างพื้นฐานของเราขยายธุรกิจไปต่างประเทศในส่วนที่เรามีความเชี่ยวชาญสูง หรือว่าขยายห่วงโซ่อุปทาน
ครับ
นะฮะอย่างเช่นธุรกิจ LNG ในอนาคตเมืองไทยต้องนำเข้า LNG มากขึ้น
ครับ
เราก็จะขยายธุรกิจในส่วนนี้ ส่วนสุดท้ายคือ
นะ
Shape Now นะฮะ
ครับ
เราเรียกว่าเรามองหาโอกาสในธุรกิจใหม่ๆ ที่เราเรียกว่า New S Curve ก็คือว่ามันต้องไปวางแล้วล่ะ
อืม อืม
ดูไว้ว่าอันไหนที่จะเป็นอนาคตต่อไปเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับกำไรและธุรกิจของเรานะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องมองในแง่ของเทรนด์นะฮะ
ครับ
ว่าพฤติกรรมของการบริโภคเป็นยังไง พฤติกรรมของการใช้พลังงานเป็นยังไง
อืม
ตามให้ทันเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น
เช่นต่อไปถ้ามีรถไฟฟ้าเยอะขึ้นน่ะจะรองรับยังไงบ้าง
ถูกต้องเราก็ต้องไปปักธงเอาไว้ว่าถ้าอย่างนั้นเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมในธุรกิจต่างๆ
<chuckles> ครับ อา ครับ
อย่างไรบ้าง
ดีครับพอเห็นภาพนะครับ
ครับผมครับ
ขอขยับไปแตะอีกสักหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมได้ครับ
เรื่องของฝั่งธุรกิจ Non-Oil ของปตท
ครับ
มีแผนจะทำอะไรอีกบ้างแต่พอสังเขปครับ
ก็ต้องเรียนว่าธุรกิจน้ำมันเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเราเรียกว่าเป็น
<chuckles> ครับ
brand carrier คือเป็นตัวที่ชูแบรนด์ของปตท
อา ครับ
นะฮะซึ่งทำให้ปตทมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับ
อืม
นะฮะซึ่งธุรกิจน้ำมันเนี่ยเราก็มีแผนจะขยาย
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในส่วนที่เป็น non oil
อืม
นะฮะสาเหตุที่เราไปเพิ่มในส่วนของ non oil เพราะว่าเป็นการเพิ่มผลตอบแทนโดย based on การลงทุนเดิม ก็คือปั๊มน้ำมันที่เรามีอยู่แล้วทำยังไงเราจะขยายธุรกิจโดยไม่ต้องไปลงทุนปั๊มใหม่
ครับ
ก็คือใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะฮะซึ่งก็จะทำให้เกิดผลตอบแทนที่สูงขึ้น
อืม
หลักๆเนี่ยมันก็ประกอบด้วยสัก 3-4 ส่วนนะฮะ
ครับ
ส่วนที่เป็น non oil ปัจจุบันเนี่ยนะฮะทำกำไรให้ปตทธุรกิจน้ำมันเนี่ย
อืม
ประมาณ 15%
ครับ
85% เป็นรายได้จากการขายน้ำมันนะฮะแต่ว่าเราจะตั้งเป้าว่าในอนาคตเราจะให้มันเป็น
ครับ
50-50
สัดส่วนของ Non-Oil จะต้องเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องส่วน oil นี่ก็เพิ่มตามปกติ แต่ว่า non oil เราจะเร่งเพิ่มขึ้น
ครับ มันจะต้องโตมากกว่าโตเร็วกว่า
มันจะต้องโตมากกว่า เพราะส่วนนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินลงทุนมากนัก
ครับ
เพราะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วเดิม
อา
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนหลักๆ มันจะมีประมาณสัก 4 ส่วน
ครับ
ส่วนที่ 1 คือ convenience store นะฮะหรือร้านสะดวกซื้อ
ครับ
นะซึ่งปัจจุบันเวลาที่ผู้บริโภคไปที่ปั๊มปตท
อืม
นะฮะก็จะเข้า 7-Eleven บ้าง ซึ่งอันนี้เป็น partner ของเรานะฮะหรือ Jiffy
อา
อันนี้ก็เป็น convenience store ของปตทเอง
ครับ
หลังจากที่เราไป take over Jet
อืม
เราก็ได้ Jiffy มา อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเราก็มีแผนขยายในส่วนของ Jiffy นะฮะ
ครับ
ตอนนี้เราไปต่างประเทศแล้วนะฮะ ตอนนี้มีอยู่
อืม
20 แห่ง
ครับ
นะฮะ อีกหน่อยเนี่ยใน 5 ปีเราจะขยายเป็นอีก 160 แห่ง
อื้อฮือ
นะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของร้านสะดวกซื้อ
ครับ
ส่วนที่2จะเป็นส่วนที่เป็นเรื่องของ food and beverage นะฮะก็คืออาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะฮะซึ่งปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าเครื่องดื่มเนี่ยกาแฟ
อืม ครับ อา
Amazon เนี่ยตอนนี้เนี่ยมี market share ที่สูงมาก
ดังมากนะ
ดังมาก
แวะปั๊มปตทต้องไปซื้อกาแฟที่อเมซอนก่อนเลยแล้วก็ขอโทษนะโอ้โฮอุ่นหนาฝาคั่งต้องต่อหลายคิวหน่อยนะ
ฮะ
<chuckles> คนนิยมกันเยอะอะ
<laughs> เมื่อก่อนนี้นะฮะก็คือเข้าปั๊มไปเติมน้ำมัน
ใช่ๆอา
นะฮะแล้วก็ซื้อกาแฟ เดี๋ยวนี้เข้าปั๊มไปซื้อกาแฟ
ใช่
แล้วก็ถือโอกาสเติมน้ำมัน
<chuckles> ครับ
ปีที่แล้วเราขายได้ประมาณ108ล้านถ้วย
อื้อฮือ
นะฮะปีนี้คาดว่าน่าจะเบรกประมาณ140หรือ150ล้านถ้วย
ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของ
อืม
Amazon ตัวเดียวนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ขยายสาขาไปต่างประเทศ
อืม ครับ
มีคนมาซื้อแฟรนไชส์ไปลงต่างประเทศแล้วด้วย
อืม เห็นว่าไปแถวๆกัมพูชาก็มีบ้างแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้คนมาซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดแม้แต่ที่ญี่ปุ่น
อื้อฮือ Go Inter
ก็นี้จะเป็นส่วนของเครื่องดื่ม
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมีส่วนที่เป็นอาหารนะฮะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เราเป็น Master Franchise หลายส่วน
ขายไก่ทอดด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ Texas Chicken เนี่ยฮะตอนนี้ก็เริ่มขยายสาขาออกไปอยู่
ครับ
นะฮะมี Daddy Do นะฮะอันนี้ก็เป็นโดนัท
อา ครับ
นะฮะรวมทั้งแบรนด์ที่เราทำเองก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะไม่ทราบได้มีโอกาสชิมหรือยัง
อืม ครับ <chuckles>
นะฮะชื่อใจดีนะฮะ
อาใจดีก๋วยเตี๋ยวเรือใจดี
อันนั้นเป็น2ส่วนละ3ก็คือเรื่องของการบริหารพื้นที่
อืม
คือ asset management
ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้เราก็จะทำธุรกิจบริหารพื้นที่ทั้งในสถานีบริการและนอกสถานีบริการ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีในส่วนของสนามบินตามภูมิภาคที่เราอาจจะไปขอให้บริการในการบริหารพื้นที่ค้าปลีก
ครับ ครับ
ในส่วนนั้นนะฮะรวมถึงตามจุดพักหรือว่าตาม rest area
ครับ
นะฮะในถนนหนทางต่างๆส่วนสุดท้ายนี่ก็เข้าใจว่ามันเป็นข่าวอยู่พอสมควรก็คือเรื่องของการพิจารณา
ครับ
budget hotel
อา
นะฮะก็คือโรงแรมที่อาจจะมีราคาไม่สูงมากนักเน้นผู้เดินทางเป็นที่พักของผู้เดินทาง
อืม อืม
นะฮะที่มีวัตถุประสงค์ทางธุรกิจเนื่องจากว่าเราก็มีสถานีบริการอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งในสถานีบริการก็มีทั้งที่จอดรถและร้านสะดวกซื้อบวกด้วยอาหารเครื่องดื่มต้องเรียนว่าปตท.คงไม่ได้บริหารโรงแรม
ครับ
budget แบบนี้เองนะฮะเราคงจะ
อาจจะมีพันธมิตร
ถูกต้องฮะเราจะมี
อา
partner ซึ่งตอนนี้เรากำลังคัดเลือก
ครับ
partner ที่เข้ามาช่วยบริหารอยู่
โอ้โฮเห็นภาพนะครับโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นจากทางปตท.จำกัดมหาชนนะครับจะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้นจะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
<laughs> ครับผม ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปตท.ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรราคาน้ำมันจะผันผวนมากน้อยแค่ไหน
อืม
อยากจะให้ผู้ลงทุนของเราหรือ stakeholder ของเราเนี่ยมีความมั่นใจในความแข็งแกร่งของธุรกิจของเราปตท.อยากจะเป็นความภูมิใจนะฮะแล้วก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนไทย
อืม อืม
นะฮะเราเองคงจะเน้นที่จะคืนประโยชน์ให้กับคนไทย
ครับ
นะฮะรวมทั้งนำธงชาติไทยเนี่ยออกไป
อืม
สู่ประเทศต่างๆแล้วก็ให้เชื่อมั่นได้ว่าปตท.
ครับ
จะมีผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งนะฮะบริหารจัดการอย่างมีจริยธรรม
อืม ครับ
ธรรมาภิบาลแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างสมดุลต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของปตท.ทั้งหมด
เอาละครับก็ขอให้สามารถทำได้ทะลุทุกเป้าหมายนะครับที่ตั้งใจไว้นะครับ
<laughs> ต้องขอบพระคุณมากครับ ครับผม
ครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณวิรัตน์ครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับคุณยุทธนาครับสวัสดีครับผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ ครับคุณวิรัตน์ เอื้อนฤมิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับมาคุยให้เราฟังถึงผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งแรกของปีและแผนในการขยายการลงทุนของปตท.จำกัดมหาชนนะครับมีมาฝากกันครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ที่นี่นะครับสวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง